สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Welcome to มมสผมนัทนะครับ
ผมเบสครับ เราสองคนจะพาไปดูสถานที่ส่วนกลางในมมสครับ
เพื่อแนะนำเพื่อนๆนิสิตนะครับ แล้วก็น้องๆรหัส 69 ครับ
มีทั้งหมด 3 ที่ครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ดูกันเลย
ก่อนที่เราจะเข้า MSU Space ได้นะครับ เราต้องสมัครสมาชิกในแอปวลัย Autolib Mobile โดยใช้รหัสนิสิตและเลขบัตรประชาชนก่อนนะครับ ในส่วนของชั้นที่ 1 เป็นพื้นที่ Co-working สำหรับอ่านหนังสือและทำงาน จันทร์ถึงศุกร์จะเปิด 9 โมงถึง 2 ทุ่ม เสาร์อาทิตย์จะเปิด 10 โมงถึง 6 โมงเย็นครับ นิสิตมมส ทุกคนสามารถเข้ามาใช้บริการได้ฟรีนะครับ
สำหรับชั้นที่ 2 ก็เป็นพื้นที่สำหรับนั่งทำงาน อ่านหนังสือ และยังมีห้องประชุมถึง 2 ห้อง ที่สามารถจองผ่าน QR Code เพื่อเข้าใช้งานได้เลยครับ
ในส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นสำนักคอมพิวเตอร์ซึ่งอยู่ตรงลานแปดเหลี่ยม ในส่วนของชั้นที่ 1 จะเป็นพื้นที่สำหรับอ่านหนังสือ นิสิตสามารถเข้ามาเปิดแอร์อ่านหนังสือได้ตลอด 24 ชั่วโมง ต่อมาในส่วนของชั้นที่ 2 นะครับ เป็นพื้นที่อ่านหนังสือและก็นั่งทำงาน ในส่วนของไฮไลท์ของชั้นนี้จะอยู่ที่โซน Digital Service Center มี Netflix ให้ดู มี PS5 ให้เล่น มีโต๊ะสนุกให้เล่น แล้วก็ยังมีคาราโอเกะให้เล่นด้วยครับ นอกจากนี้การจะมาดู Netflix หรือจะมาใช้บริการต่างๆ ต้องจองผ่าน QR Code ที่อยู่ตามห้องนะครับ ยกเว้นโซนคาราโอเกะนะครับ สามารถเข้ามาใช้งานได้เลยถ้าหากว่าง
เมื่อขึ้นมาชั้นที่ 3 จะเจอห้อง One Stop Service สามารถเข้ามาติดต่อใช้ห้องคอมได้นะครับ และชั้น 3 และ 4 เป็นห้องคอมพิวเตอร์ และห้อง Co-working เพื่อนๆสามารถเข้ามาใช้งานได้เลยนะครับ
ต่อมาเป็นสำนักวิทยาบริการนะครับ ซึ่งจะใช้ระบบเข้าออกเดียวกับ MSU Space ในส่วนของชั้นที่ 1 ก็จะเป็นบริการยืมและคืนหนังสือ และยังมีบริการทำบัตรสมาชิกด้วยครับ
ชั้นถัดมานะครับจะเป็นโซนห้องสมุด และมีโต๊ะเก้าอี้สำหรับให้นิสิตนั่งอ่านหนังสือหรือทำงานได้นะครับ เพื่อนๆสามารถหยิบยืมหนังสือมาอ่านได้เลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีโซนพักผ่อนสำหรับให้นิสิตที่เหนื่อยจากการอ่านหนังสือเข้ามาพักผ่อนได้ด้วยนะครับ
และชั้นถัดไปก็ยังมีห้องคอมพิวเตอร์ที่สามารถใช้งานได้อีกครับ
ผมอยากให้ทุกคนเสนอเรื่อง ที่เราจะทำ เสนอมาเลยครับ
เอาเป็นหนังสั้นไหมคะ
หนังสั้นก็ดีนะ แต่ว่ามีคนอื่น มีไอเดียไหม
รีวิวร้านอาหารในมมส
ร้านอาหาร ก็ดีแต่ว่ามันร้านอาหารมันเยอะนะ แล้วสถานที่เราก็จะขอถ่ายทำยาก
งั้นเอา รีวิวศูนย์วิจัยนิเวศ ที่พายไฟฟ้ายักษ์
ตรงไหน
นอกเมืองครับไกลๆนะแต่ว่าเป็นของมหาลัยนะ
มันเรา ไกลไป เสนอหน่อยครับ
แนะนำของใช้ในมมส
ใช่ ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่
หอพักในมมส
หอพัก
มีกี่หอหอในหอ
อ๋อเฉพาะหอในกับหอนอก
หอใน
หอในการจัดทำก็ยากอยู่ เราจะขอ
เออหอ
การจัดทำยาก เสนอหน่อยครับ
สถานที่ออกกำลังกายครับในมมส
สถานที่ออกกำลังกาย
ประมาณ ส่วนกลางของมมสครับ
ส่วนกลาง ผมซื้อไอเดียนี้ส่วนกลาง แต่ว่าผมอยากได้เป็นแนะนำพื้นที่ส่วนกลางของ มมส ที่ทุกคนใช้ได้ ทุกคนคิดว่าไง
โอเค
ถ้างั้นก็ ผมซื้อไอเดียนี้ครับ